ประธานสภาคณะกรรมการบริหารสภาปีบริหารนี้พร้อมประธานฝ่ายทุกท่านนะครับขอขอบคุณไลออนพลอากาศตรีหญิงสิริพรประกวงศ์ณอยุธยาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มอบหมายภารกิจที่สำคัญเป็นเลขาธิการโครงการแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนหลายคนเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาและอุปสรรคแต่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้ลงมือกระทำขอบคุณนะฮะสำหรับทรัพยากรที่ดีเป็นโอกาสที่เราเองได้ร่วมทำงานกับคนที่ทำงานจริงๆทั้งหกภาคโดยที่ทุกคนมีความเสียสละเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ทำแค่เดือนสองเดือนเสร็จแต่เราทำตลอดปีบริหารตั้งแต่ได้รับมอบหมายมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทำให้ผมเองเนี่ยได้มีความรู้และลงลึกในการทำงานร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายในภาครองทุกภาคก็ขอขอบคุณท่านประธานด้วยแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานสภาด้วยที่วันนี้ได้มอบเกียรติให้ผมได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
มีเรื่องที่จะอยาก ให้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะคะในส่วนของการจัดการประชุมใหญ่ในเรื่องของห้องประชุมของแต่ละภาคนะคะเราจะพบว่าจากการประชุมใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าสมาชิกไปแล้วสมเกียรติสมฐานะนอกเหนือจากการเดินพาเหรดนอกเหนือจากการจัดรถไหนหรือนอกเหนือจากการการจัดแสดงความยินดีเพราะสาระสำคัญที่สุดในการประชุมใหญ่นั่นคือการเลือกตั้งนั่นคือการประชุมใหญ่ของแต่ละภาคค่ะฝากกับท่านประธานด้วยค่ะ
จากขบวนเดินพาเหรดนะครับ แล้วก็คือ Lion Night แล้วก็โรงแรมที่พักต่างๆนะครับ เราได้เตรียมสถานที่ เฉพาะโรงแรมนะครับ ขอให้ทุกภาคนะครับ แล้วทุกภาคมั่นใจได้เลยนะครับ เรามีโรงแรมที่จะรองรับ ทุกๆภาคนะครับ แล้วราคาที่พักไม่แพงด้วย
บางทีมีสมาชิกลีโอห้าท่านไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ อยู่ที่การรายงาน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของของตัวเลขของของผลงานประเทศไทยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วก็ทำให้เกิดการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของไลออนให้คนทั่วไปได้เข้าใจด้วย เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในองค์กรไหนก็แล้วแต่แล้วเขามีการพูดถึงไลออนเขาก็สามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับเราได้ว่าไลออนเป็นใครทำอะไร แล้วเขาโตมาจากไลออนอย่างไร
ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ประสานงานกับทาง เอ็ม ซี ของแต่ละภาคนะครับ ก็ทราบว่าตอนนี้อย่างหนึ่งที่ เอ็ม ซี แต่ละภาคเนี่ยจะทำงานค่อนข้างลำบากเนื่องด้วยว่า อาจจะมีคนใหม่ที่อยากจะมาทำงาน เอ็ม ซี แต่ว่า เอ็ม ซี ในภาคเนี่ยยังคงมีความกังวลในเรื่องของการที่จะให้น้องๆนะครับรุ่นน้องเนี่ยมารับหน้าที่ต่อตรงนี้ เราก็พยายามที่จะดันเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมเองเราก็ไปเป็นเหมือนทีม support